สวัสดีครับ
ครับผม โทรศัพท์สัมภาษณ์คุณยอดนะครับสาเหตุหนึ่งเพราะว่าวงในเนี่ยมีแคมเปญนี้สปดกรจรกม ย่อออกมาแล้วก็ได้ว่าสู้ไปด้วยกันเราจะรอดกันหมด อยากให้อธิบายหน่อยครับว่าความตั้งใจเป็นอย่างไรแล้วในทางภาคปฏิบัติเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
อ๋อคือไอ้แฮชแท็กนี้ตอนแรกเราใช้ในบริษัทนะครับ ก็คือบริษัทเราก็ได้รับผลกระทบพอสมควรแล้วก็ต้องปรับตัวเยอะพอสมควรเหมือนกัน
ครับ
เพราะลูกค้าเราก็เป็นกลุ่มร้านอาหารกันทั้งหมดนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ร้านอาหารก็ ผมว่ายอดน่าจะตกไปประมาณ 70-80% นะครับแล้วก็ทุกร้านก็ต้องปรับตัว
ครับ
มาทำ Take out มาทำ Food Delivery กันหมดนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคือที่มาของแคมเปญ
อ่า
แล้วก็ทีนี้ก็เราก็มาคิดกันว่าวงในจะช่วยได้ยังไงได้บ้างนะครับ ตอนนี้ก็เลย
ครับ
สรุปออกมาเป็นประมาณ 4-5 อย่างนะครับที่เรากำลังทำอยู่นะครับ
ครับ
อย่างแรกที่แบบง่ายๆสุดเลยก็คือเอาแค่ พยายามสร้างร้านเปิดร้านให้ขึ้น Food Delivery ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งเราเป็น partner กับ Line Man แล้วก็ ตอนนี้เราก็เปิดให้ร้านอาหารเนี่ยสามารถเข้ามาเปิดร้านใน Line Man ได้ฟรี แล้วก็ใช้เวลาไม่เกิน1วัน แล้วก็สามารถที่จะเปิดขายของได้แล้ว
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็คือสามารถที่จะใช้งานได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร แล้วก็เราก็รวมคนเกือบทั้งบริษัทนะครับ มาช่วยเปิดร้านอาหารให้ตรงนี้นะครับ ก็คือร้านอาหาร self-service ส่วนหนึ่งแล้วเราก็ยังต้องตรวจสอบว่าร้านอาหารนี้มีอยู่จริงนะ แล้วก็ถ้าเขาเคลมร้านที่มีชื่อเสียงมาเราก็ต้องตรวจสอบว่าเขาเป็นเจ้าของร้านจริงหรือเปล่า มันก็ต้องใช้กำลังคนเยอะพอสมควร ตรงนี้เราก็เตรียมกำลังคนไว้พร้อม
อืม
อย่างเมื่อวานนี้ครับ วันเดียวเราก็เปิดไปทั้งหมด 2,000 ร้านภายในวันเดียวนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ทำงานกัน
ค่ะ
24/7 เลยสำหรับทีมงานของเราอันนี้คืออย่างหนึ่งที่เราพยายามช่วยอยู่
อ่า
เพราะว่าร้านอาหารหลายๆร้านก่อนหน้านี้เนี่ย เป็น dine in อย่างเดียว แล้วก็จำเป็นที่ต้องมาเปิด food delivery ในตอนช่วงนี้นะครับ เราก็พยายามอำนวยความสะดวกให้รวดเร็วมากที่สุด
ครับ
อืม
ครับผม
อย่างร้านที่บอกนี่คือเป็นเฉพาะต้องเปิดหน้าร้านหรือว่าร้านที่เป็นครัวอย่างเดียวขายเฉพาะออนไลน์อย่างเดียวก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้ทุกประเภทครับ
อืม
อืมเนี่ยนะครับ
อย่าง
คุณ
อื่นที่เราทำก็อย่างเช่น Take out นะครับ อันนี้ก็น่าจะออกไปประมาณวันที่ 1 เมษายนก็คือจะเปิดให้สั่งผ่านวงในก่อน ก็คือ สามารถสั่งอาหารล่วงหน้าแล้วก็ขับรถไปรับได้ อันนี้กรณีที่ไม่มีเคอร์ฟิวนะครับ
ครับ
ใน area ที่ไม่มีเคอร์ฟิวหรือเวลาที่มีเคอร์ฟิวก็สามารถขับรถออกไปรับได้ อันนี้มันอาจจะต้องใช้งานในกรณีที่มอเตอร์ไซค์เต็มนะครับ เพราะว่าต้องพูดตามตรงว่าอย่าง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือออเดอร์ delivery ก็เข้ามาเยอะมาก มอเตอร์ไซค์ก็อาจจะเริ่มวิ่งไม่ทันละ แล้วก็ supply ก็ไม่พอต่อ demand ของคนที่เข้ามาละ
ครับ
ถ้าคนยังอยากจะทานอาหารจากนอกบ้านอาจจะต้องใช้ take out คือสั่งไว้ก่อน แล้วก็วิ่งไปรับเป็น drive thru ซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้าง
อืม
safe เหมือนกัน เพราะว่ามันก็สามารถทำ contactless ได้ คือ แค่ drive thru แล้วก็อาจจะแค่ล้างมือหลังจากนั้นอะไรเงี้ย มันก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงค่อนข้างน้อย เราก็กำลังผลักดันฟีเจอร์ตรงนี้ออกไปภายในวันที่ 1 เมษายน
อืมครับผมก็เร่ง
ซึ่งตรงนี้ก็ใช้งานฟรีเช่นเดียวกัน
เร่งทำงานเต็มที่เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านอาหารใช่ไหมครับ
อืม
ครับผม
ครับผมเอ๊ะอธิบายให้กับร้านอาหารทั่วๆไปหน่อยครับสมมุติว่าตอนนี้มีคนฟัง Workpoint อยู่เนี่ยนะครับแล้วสมมุติว่าเขาเป็นร้านอาหารเนี่ยแล้วอยากที่จะลองเข้าไปดูว่าเอ้ยมันจะช่วยธุรกิจเขาได้หรือเปล่าเนี่ยเข้าไปที่เว็บไหนเข้าไปที่ตรงไหนยังไงบ้างนะครับ
อ๋อผมว่าง่ายที่สุดเข้ามาที่ Facebook วงใน for business ก็ได้ครับ
ครับ
อืม
WONGNAI แล้วก็ for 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 แล้วก็ business นะ
ครับ
ก็อันนั้นน่าจะเป็นแหล่งรวมข้อมูลทุกอย่างนะจริงๆนอกจาก2โครงการนั้นมันก็มีอีก 3-4 อย่างที่เราทำนะครับ
เล่าได้เลยนะครับ
ครับผมก็อย่างหนึ่งที่เรากำลังทำก็คือเป็น
ฮะ
gift voucher campaign สำหรับช่วยร้านอาหารนะครับก็ตอนนี้คือร้านอาหารหลายๆร้านไม่ได้มี cash flow เข้ามามากนักเพราะว่าช่องทางในการขายลดลงไปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราก็ อยากจะชวนคนมาซื้อ gift voucher ร้านอาหารเพื่อเอารายได้เข้ามาร้านให้ร้านอาหารก่อน นะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติร้านนี้ช่วงนี้เราอยากไปทานแต่ไปทานไม่ได้เนื่องจากว่าปิดไม่ให้คนไปทานแต่เรามาซื้อ gift voucher ล่วงหน้าได้อายุ gift voucher จะประมาณปีหนึ่งเพราะนั้นคือไม่ต้องกลัวว่าไม่มีโอกาสได้ใช้เพราะยังไงคิดว่าภายในปีหนึ่งน่าจะมีโอกาสได้ไปทานแน่ๆสิ่ง
ครับ
อืม
ที่เราจะช่วยร้านอาหารก็คือร้านอาหารจะได้กระแสเงินสดเข้าไปก่อนจะได้ไม่ต้องไล่คนออก
ครับ
เหมือนกับเป็นการ crowd source ว่าแบบโอเคตอนนี้ช่วงนี้ฉันกำลังลำบาก
ครับ
ช่วยลูกค้าของฉันลูกค้าประจำของฉันช่วยมาซื้อ voucher หน่อย แล้วอีกหน่อยถ้าฉันเปิดเนี่ยคุณกลับมากินได้เลยนะนู่นนี่นั่นนะครับคล้ายๆกับ
อืม
Kickstarter อะไรประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะ
ครับ
launch วันที่1 เมษายนเช่นเดียวกันวงในก็จะเป็นเจ้าภาพแล้วก็หวังว่าจะมี partner เข้ามาช่วยกันหลายๆฝ่ายนะครับแล้วก็น่าจะมีร้านอาหารเข้ามาทุกวันให้คนเลือกซื้อกันแล้วก็เราก็จะเลือกร้านอาหารที่แบบมีชื่อเสียงที่แบบใครๆก็อยากไปกินแต่ตอนนี้ไปกินไม่ได้
อืม
แต่มาขาย gift voucher อาจจะขาย merchandising ด้วยไม่ใช่แค่ gift voucher อย่างเดียวของที่ระลึกเช่นอาจจะเป็นแยมอาจจะเป็นของแห้งต่างๆหรือแม้กระทั่งเสื้อยืดหรือ
ครับ
cookbook ถ้าใครมีร้านอาหารไหนมีก็สามารถเอามาขายออนไลน์ได้
ครับ
อืม
ตรงนี้เราก็พยายามที่จะ ไม่ให้มีค่าใช้จ่ายแต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายพวก payment gateway บ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าคงจะต่ำมากๆครับเราก็ไม่ได้เอากำไรตรงจุดนี้แน่นอน
ค่ะ
อืมครับผม
ค่ะ สอบถามหน่อยหลังจากที่มีวิกฤตโควิด-19 เนี่ยค่ะธุรกิจการส่งอาหารตอนนี้เนี่ยมีความต้องการเพิ่มขึ้นมากขนาดไหนคะภาพรวม
ก็ ภายในเดือนหนึ่งก็โตขึ้น ผมว่าก็เกือบ2 เท่าอะครับ
อืม
ครับ
ต่อเดือนนะครับ
จากเดิมใช่ไหมคะ
จากเดิมก็คือสูงขึ้นมากๆก็
อืม
อันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะพอนึกภาพออกแล้วก็คือเพราะตอนนี้ยิ่งประกาศว่าไปทานที่ร้านไม่ได้เนี่ยทางเลือกของคนก็เหลือน้อยมากเลยก็ฟู้ดเดลิเวอรี่ก็เป็นทางเลือกแรกๆที่ทุกคนต้องไปใช้งานแน่นอน
ค่ะ
ครับ
อีกนิดนึงอย่างถ้าสมมติว่า
อืม
คนดูดูอยู่อยากจะตอนนี้อาจจะไม่มีรายได้อาจจะตกงานอยู่อยากจะไปเป็น partner กับ LINE MAN คือไปเป็นคนส่งอาหารของ LINE MAN นี่สามารถตอนนี้ยังเปิดรับอยู่ไหมคะสมัครอยู่ไหมคะ
เปิดรับเสมอครับก็จริงๆก็ partner ของ LINE MAN อีกฝั่งที่เป็นฝั่งส่งของเนี่ยจะ manage by Lalamove นะครับก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งก็เข้าไปที่
อ่า
lalamove.com แล้วก็สมัครจากตรงนั้นได้เลยแต่ว่าก็ต้องพูดอีกเหมือนกันว่า capacity ของการรับคนขับเนี่ยมันก็มีเต็มด้วยเหมือนกันนะครับก็คือหมายถึงว่าสมัครเข้ามาอาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าจะได้รับการ
ค่ะ
train แล้วก็ เริ่มทำงานได้ซึ่งทุกคนพยายามทำงานเต็มที่นะครับทั้งเราทั้ง LINE MAN ทั้ง Lalamove พยายามที่จะเพิ่มคนในจุดที่เป็น bottleneck เพื่อจะเปิดทุกอย่างให้ได้เร็วที่สุดแต่ว่ามันก็ เป็นอะไรที่ค่อนข้างกระทันหันแล้วก็ ใช้เวลานิดนึงในการปรับตัวเหมือนกัน
ค่ะ
อืมครับคุณยอดไหนๆมีโอกาสได้คุยกับคุณยอดแล้วนะครับ น่าจะได้ใกล้ชิดกับร้านอาหาร พอสมควรตอนนี้เนี่ยเท่าที่ได้พูดคุยหรือว่าได้เห็นสถานการณ์ของร้านอาหารต่างๆแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็ หนักมากๆครับ
ครับ
คือผมเป็นเพื่อนกับร้านอาหารเยอะมากเหมือนกันคือแค่ในโซเชียลมีเดียหรือใน LINE เองก็เป็นเพื่อนกับร้านอาหารเยอะมากแล้วก็เห็น โพสต์ตั้งแต่ก่อนที่จะปิด ช่วงปิด dine-in ก็จะเริ่มปรับตัวกันแต่พอปิด dine-in ปุ๊บทุกคน ต้องปรับตัวแล้วก็มีหลายคนที่พยายามจะรักษาพนักงานของตัวเองไว้แต่ทำไม่ได้
ครับ
อืม
อืม
ก็เป็นสถานการณ์ที่เครียดมากๆนะฮะพูดตรงๆและผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าสถานการณ์นี้มันสักประมาณ เดือนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าอาจจะยังรักษาคนส่วนมากและร้านส่วนมากไว้ได้แต่สถานการณ์มันลากยาวสัก
ครับ
3-4 เดือนน่ะ ผมว่าเขาจะดำน้ำกันไม่ไหวอ่ะจะต้องมีคนที่ล้มหายตายจากกันไปแน่นอน
ฮะ
อืม
อืม
แล้วมันจะกระทบห่วงโซ่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพนักงานร้านกุ๊กต่างๆรวมถึง ฝ่ายที่ผลิตวัตถุดิบให้ร้านอาหารด้วยก็เป็นห่วงโซ่ไปเลยก็ผมค่อนข้าง เครียดแล้วก็เป็นห่วง วงการร้านอาหารพอสมควร
อืม
อืมครับผมคือว่าถ้าเกิดว่าคือตอนนี้เอาเรียนตามตรงนะครับคุณยอดน่าจะประเมินพอๆกันคือปัญหานี้เนี่ยไม่น่าจะกินเวลา สั้นๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสะท้อนกันจริงๆเลยถ้าเกิดว่ามันดีขึ้นได้ภายในสัก1เดือนเนี่ยอาจจะพอช่วยรักษาภาคธุรกิจ จำนวนมากได้แต่ว่าถ้ากินเวลาตีเส้นว่าเกิน2เดือนเป็นขึ้น2เดือน3เดือนขึ้นไปเนี่ยอาจจะเริ่มหนักแล้ว
ครับ ผมว่าต้องมี lay off แน่นอนนะครับเพราะว่ามันรักษาคนทั้งหมดไว้ไม่ไหว
อืม
ครับ
เขาอาจจะรักษาได้สักเดือนหนึ่ง อย่างมากก็2 เดือนหลังจากนั้นน่าจะเริ่มเหนื่อยแล้วครับ
อืมครับผมอ้าวก็ ขอบคุณแทนทุกคนนะครับที่ขยันตั้งใจทำงานเพื่อที่จะให้มีฟังก์ชันมีฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับสำหรับวงการอาหาร คุณยอดมีอะไร
ผมอยากฝากผู้บริโภคได้ไหมครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
คือการสั่งอาหาร food delivery มาทานที่บ้านหรือทำ take out อะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะไม่ได้ฟินเท่ากับไปทานที่ร้าน แต่ว่าก็อยากให้อุดหนุนร้านอาหารเยอะๆนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เขาต้องการรายได้จากพวกเราทุกคนจริงๆ แล้ว
อืม
พอเรา work from home อะไรอย่างเงี้ยคือผมคิดว่าถ้าคนที่ไม่ได้ลำบากนะครับ คือค่าใช้จ่ายจริงๆมันไม่เยอะเท่าไหร่ ผมคิดว่าก็อาจจะต้องสั่ง food delivery บ่อยหน่อยสั่ง take out บ่อยหน่อยเพื่อช่วยกันอุดหนุน ก่อนที่เราจะไม่มีอาหารอร่อยๆกินครับ
ค่ะ
ครับผมอ้าวเนี่ยนะครับส่งกำลังใจไปให้กับทาง Wongnai ด้วยนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับผู้ประกอบการร้านอาหารทุกท่านนะครับขอบคุณคุณยอดมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณเอกคุณกอย่าครับ